เฮ้ นี่อะไรเนี่ย ใช้สำหรับ จ่ายไฟฟ้าให้ส่วนประกอบไร้สาย โน้ตบุ๊กอะ ตกแต่ง เอส เอส ดี มือสอง ผมไม่ค่อยเชื่อนะ เอส เอส ดี มือสองอะ เอ๊ะ กลับเข้ารังตัวเองดีกว่า มารังของเรา หูย ขออนุญาตเก็บก่อนแป๊บนึงนะฮะ ดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะดีดนิ้วนะฮะ แปะ คอมมันจะเอาแบบ อาร์ จี บี แบบนี้นะ คือตรงนี้ผมจะทำเป็นแบบคอมไม่ยังไง คอมส่วนตัวนะ ห้ามใครยุ่ง ใครยุ่งผมตบ ประมาณนั้น เออ เผื่อใครอยากเล่นนะฮะ ลิงก์แมปอยู่ใต้นี้เลย ใต้ลิงก์คลิปชั่น ไม่รู้ได้ไหม ไม่รู้ได้ไหมนะ เดี๋ยวผมจะลอง ค้อนอยู่ไหน อุ้ยทำไมกูไม่สั่งสีขาววะ ปล่อยไป สีขาวมันดูเท่กว่า นั่นแหละ อ้าว แกให้เลยเหรอ ขอบคุณครับ ทีหลังไม่ต้อง ต้องเก็บกวาดอีก เนี่ยแหละ มันจะยากตรงเก็บกวาดเนี่ยแหละ ตัดคลิป เหลือ เหลือไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ขี้เกียจเก็บแหละ ต่อไปก็สั่งอะไรที่มันก็ได้ที่มันเป็น แอล จี บี อันนี้มา เอาตกมาอย่างนี้เลยเหรอ ลืมครับ โทษ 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 ฮาร์ดดิสก์ นี่คือต้องสั่งมาสี่อันเลยนะฮะ หนึ่ง สอง สาม ดีบ้านรวย ดูตังค์บนขวามือ ไม่ใช่รวย ไม่ ไม่ใช่รวยเลย แล้วมันจะอยู่ได้ตลอดไปนะ เอ้า ด้วยกันนะ อ๋อ มาแล้ว ผมก็หลอนนะ ใส่ลงไป อ๋อ ตรงนี้ เดี๋ยวผมสร้างมีกันนะ มาดูกันว่าเครื่องผมเนี่ยมันจะแรงเร็วแรงทะลุนรกเท่าไหร่ อีกอันหนึ่ง ไปสั่งรอเลย นี่เป็น หนึ่งร้อยวัตต์แล้วกัน หนึ่งพันเลยอะ ทิ้งไป มันจะเข้ายังไงแล้ว เออ นี่คือคอมส่วนตัวนะฮะ มันต้องเอาแบบแรงๆไง วิเกือบ อันนี้ไม่ต้อง ดาวไหนอะนี่ อาร์ จี บี แรมไม่มีอะไร อาร์ จี บี เลยเหรอโอเค อาร์ จี บี อันนี้ แรมมาสิ ซี พี ยู อาร์ จี บี ไม่มี เอาอันนี้ก็ได้ หรือมันมีอัน อาร์ จี บี วะหรือว่าเราไม่ได้ซื้อ เออมันมีแค่นั้นแหละ อุ้ย ทำไมมันจะแย่วะเนี่ย อันนี้ที่เป่าใช่ไหม อันนี้เป็นแรม แรมแบบ อาร์ จี บี นี่ก็แรม อ่ะ อันนี้เราจะใส่นี้ให้หมดเลยนะฮะ แรมมันใช้สี่อันนะ แรมสิบหกกิกแรงด้วย ไอ้กันนะ ไอ้กันอยู่ไหน โอ้ สั่งสีได้สามเหรอ โอเคแบบนั้นแหละ แล้วเราก็สั่ง แรมแบบ อ๋อมันมีแรมสิบหกกิกนี่ ผมสั่งอันไหนนะ อ๋อ สามสิบสองกิก อาร์ จี บี อันนี้สามสิบสองกิกแบบธรรมดา สั่งมาเถอะนะ จากเท่าไหร่นะ จากแปดหมื่นใช่ไหม ผมสั่งจากเท่าไหร่นะเมื่อกี้ โอเค ที่เป่าที่เป่าแบบ อาร์ จี บี ชอบอะไรที่มันเป็น อาร์ จี บี ไม่ใช่หรอกมันเท่มันสวยไอ้เชนี่เด้ง โอเค เอออย่างนั้นแหละ แต่ว่าต้องรอบิตคอยน์เขาผลิตก่อน กี่บิตคอยน์ละ สี่บิตคอยน์ เยอะอยู่เยอะอยู่ เอ๊ะ ที่พี่โอ้ ลืมเลยมีนี่อยู่ตรงนี้นี่ว่า ขออนุญาตเก็บก่อนนะฮะแป๊บนึงแป๊บเดียวจริง และนี่ก็คือคอมที่ผมประกอบได้ ก็จะมีอันนั้นนะเป็น อาร์ จี บี หมดเลย ส่วนคอมไอ้นี่ก็นั่นแหละ ตั้งไว้ตรงนี้แหละ คือผมซื้อโต๊ะมาแล้วนะแต่ว่าไอ้คอมเนี่ยมันใหญ่กว่าโต๊ะ ไม่รู้เพื่ออะไร ซึ่งแอปนี้เนี่ยผมก็จะ ลบไปหมดเลย เพราะเป็นการประหยัดเวลาดีดีมะ เฮ้ย เรียบร้อยโอ้โหเยอะขนาดนี้ นี่เดี๋ยวดีกว่า อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพังเดี๋ยวพัง อันนี้ไม่ได้เลยนะฮะ อันแรกนะก็จะเป็นเอ่อไอตัววัด วัดเอ่อคอมของเรานะฮะ แรมอย่างเยอะ ฮาร์ดดิสก์เจ็ดพันนะคะแนนผมคือ สามหมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบหกครับอืมก็เยอะอยู่ อันนี้คืออะไร คืออะไรวะ การจัดการดิส เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ ผมไม่รู้นะถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะอันนี้นะฮะ แก้ไข ไฟล์ไหนวะ ผ่านนะห้ามดูนะห้ามดูห้ามดู แต่ชื่อก่อนนะฮะ ชื่อเออมาเป็นเอ่อ อืม มาแล้วกันนะชื่อนี้แหละ แล้วก็บิตคอย ที่ช้อปปิ้งบิตคอยนะ แต่ว่าผมจะลองซื้อเนี่ย เอส เอส ดี มือสองนะ จะลองซื้อมาดู กราฟิกว่างเปล่าฮะโอ้ทำไมกราฟิกว่างเปล่าวะ ไอ คนอื่นเป็นไหม นี่เดี๋ยวเดี๋ยว ข้อมูลระบบปะ คือไอการดาวน์โหลดเนี่ยมันใช้เวลาห้าวิในการดาวน์โหลดนะ ว่างเปล่าเหมือนกัน โอเคขุดต่อไป นี่ก่อนไปที่ไฟล์นะฮะ ไปอะไรไม่รู้ ดาวน์โหลด อี เอ็กซ์ อี ตังค์ตรงนี้มีเจ็ดหมื่นนะฮะ เหลือดิ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอมพังคอมพัง เอามาวาดดูอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ ที่กลางแมนนะ เครื่องเล่นวิดีโอ อ่าคิดได้อยู่ นี่ไง คิดตัวเอง
PC Simulator นะฮะ กว่าผมจะอ่านออก
ใช่ครับลองคิดตัวเองครับ เลือกไฟไม่มี พิมพ์เฮล พิมพ์เฮลนะฮะ H E L P ก็งงเหมือนเดิม อาร์ จี บี นะอันนี้ปรับแต่งได้นะฮะ จากปกตินะมันจะมีอะไร เนี่ยมันจะแบบนี้ถ้าเราปรับนี้ นะมันก็จะกระพริบถ้าปรับแบบนี้ เป็นไฟดิสโก้ ราคาขั้นสูง นี่เท่ขึ้นอย่างทันตาเห็น เดี๋ยวไม่สวยแล้วไม่สวยแล้ว อืม หนึ่งลบนี้ออกสองลบนี้ออก สามลบนี้ออก สี่เอาสีขาวเข้ามา เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช้เอ็นแบบสองเท่าครับผมบอกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่สั่งผิดอัน อุ้ยไม่แตกเหรอ ห่างกันทันตาเห็นนะฮะ เสียดายไม่เห็นว่าถ้าผมปิดอะไม่ปิดแล้วกัน โดนทิ้งไป ค้อนอยู่ไหน ขอลองพังหน่อย เยอะ เฮ้ย เฮ้ย โอเคนะเดี๋ยวผมขอ ก็ทำคลิปนี้เป็นเท่านี้แล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ อืม อืม เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ พังแม่งไม่สนใจโลกนี่ไงนะนี่ไงนะ ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ save เกม อ่าผมอยากเล่นนะ อะไรเหรอ เสียตังค์ตั้งหมื่นกว่า เออ